ขึ้นเครื่องบินหาความสุขก็ไม่เห็น ลงเรือหาความสุขก็ไม่เห็น เข้าป่าหาความสุขก็ไม่เห็น เพราะความสุขไม่ได้อยู่บนอากาศ ความสุขไม่ได้อยู่ในทะเล ความสุขไม่ได้อยู่ที่ป่า ความสุขอยู่ที่ใจสงบ อยู่ตรงนี้เอง
โยมก็ออกบ้านจะได้อีก
เราอยากได้ความสุขก็ต้องทำใจให้สงบ ที่นี่ตรงกันข้าม ถ้าเราตรวจดูนะ ทุกข์ที่เกิดขึ้นแก่ตัวเราทุกครั้ง ก็เกี่ยวเนื่องโดยใจเหมือนกัน ไม่ใช่ทุกข์เฉยๆจิตใจมันวุ่นวายด้วยไม่สงบด้วย เมื่อจิตใจไม่สงบแล้วทำอะไรก็ไม่ดี นั่งก็ไม่ดีนอนก็ไม่ดีเดินก็ไม่ดีรับทานอาหารก็ไม่ดี ไม่มีอะไรดีสักอย่าง นี่เป็นหลักของธรรมะที่เราจะต้องกำหนดรู้ ทุกคนกำหนดรู้ เรารู้ได้เพราะมันเกิดได้รู้ก็เนื่องจาก ถ้าเราไม่รู้ใครจะรู้ให้เรา มันไม่ได้เกิดที่อื่นไม่มีใครรู้ยิ่งกว่าเรา ที่เราไม่รู้ก็เนื่องจากเราไม่ ได้ใช้ ธรรมะใช้สติ มารักษาจิตของเรามาคุ้มครองเราปล่อยทิ้ง แล้วแต่อารมณ์มันจูงไป แล้วแต่สิ่งแวดล้อมภายนอกจูงไป นึกว่าความสุขอยู่ที่โน่นความทุกข์ก็อยู่ที่โน่นมาจากที่อื่น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ ต้องการความสุขพระองค์ก็อบรมจิตใจพระองค์ก็ไม่ให้ไป คลุกคลีกับสิ่งที่วุ่นวาย ออกจากความวุ่นวาย เข้าสู่ความสงบ เมื่อ แท้จริงโดยธรรมชาติจิตไม่วุ่นวายนะเพราะมันมีสิ่งที่มา กระทบมา ก่อกวนก็เลยวุ่นวายโดยธรรมชาติแล้วไม่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อมันวุ่นวายได้มันก็ต้องสงบได้ เหมือนกับธรรมชาติของอากาศต่างๆถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วมันก็มืด มันไม่สว่างที่มันสว่างก็เพราะมีไฟมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ อากาศมันจะมืดมาก่อนสักกี่หมื่นปีกี่พันปีไม่สำคัญ เราต้องการสว่าง ต้องการเห็นสิ่งต่างๆวัตถุต่างๆติดไฟมา ไฟลุกขึ้นเท่านั้นนะ ความสว่างก็หายไปในที่มืดๆไม่ต้องไปเที่ยวหาที่อื่น ความสงบก็ไม่อยู่ที่ ไม่สงบนั่นจะไปหาความสงบที่อื่นไม่ได้ เราก็ต้อง กำหนดรู้ที่ไม่สงบนั่นแหละ เพราะความสงบและไม่สงบมันมาจากเหตุ ไม่ใช่ไม่มีเหตุ ถ้าเรารู้จักเหตุแล้วเราต้อง มาถึงนั่นนะอายงเคยไม่ว่าที่ไหนคนไปเกี่ยวข้องเหรอก็ไม่เงียบ แต่ก่อนสถานที่ไหนก็เงียบ สถานที่ไหนก็ไม่วุ่นวายแต่คนไปเกี่ยวข้องนะ ก็ไม่เงียบ เพราะฉะนั้นความ สงบหรือไม่สงบอยู่ที่เรา ความไม่สงบเราก็คิดขึ้นมา ก็เลยไม่สงบ แต่ความสงบเราก็ ต้องคิดนะ ต้องคิดแก้เพราะไม่สงบมันมีอยู่แล้ว ทีนี้โดยลักษณะจิตของเคยคิดอารมณ์เคยตามอารมณ์จนเคยชินทีนี้จะให้มันสงบมันก็อึดอัดเหมือนกันนะ มันไม่ชอบ มันเคยขนองไปตามลำพังนี่จนเป็นนิสัย มันเป็นนิสัยเหมือนกับมันต้นไม้ถ้ามัน โน้มไปทางไหน เวลาใบไม้มันหลุดลงไปมันก็ตกไปทางนั้น ใจตกไปที่อื่นก็ต้องใช้กำลังดึงแล้วต้องมีวัตถุพาไปจึงจะไปได้ ทิศทางของจิตมันก็ไม่เคยคิดอารมณ์น้อมไปทางอารมณ์แล้วเวลาเราให้สงบก็ต้อง เอากำลังมาช่วยจึงจะไปได้ ถ้าให้สงบลำพังของมันเองเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวเองจะต้องอาศัยสติอาศัยภาวนา อาศัยศรัทธาอาศัยความเพียร เข้าไปช่วยเหลือ เปิดช่องทางให้ธรรมะส่วนสงบเข้าไป มีบทบาทในจิตใจ มันคิดอารมณ์นึกอารมณ์ไปตามอารมณ์ ถ้าเราไม่ได้ฝึกแล้วมันก็ไปมา เหมือนกับ รถ ที่คนไม่ได้ คนขับไม่เป็นนั่นนะ หรือไม่มีคนขับอย่างนั้นปล่อยเครื่องไปมันวิ่งไปไม่ทราบมันไปที่ไหน เพราะฉะนั้นต้องฝึก จิตนี้ถ้าฝึกดีแล้วใช้การใช้งานดีมากทีเดียว มีผลงานดีมากทีเดียว เพราะมันต้องผ่านจิตมันต้องไปจากจิต ถ้าจิตไม่ดีแล้วก็ ใช้การใช้งานไม่ได้เลยอัตภาพนี้ คนจะมีฐานะ ดีไม่ดีก็แสดงออกมาจากจิตใจทั้งนั้น พลังทางจิตใจ นี่ฝึกไปในทางดีก็สามารถจะทำดีได้ ฝึกในทางไม่ดีก็สามารถจะทำความเสียหายอย่างกว้างขวางได้เหมือนกัน สมบัติของจิต ถ้ามันยอมรับแล้ว ไม่มีใครจะไปลบล้างได้ ถ้ามันรับไว้เก็บไว้นะ ถ้าเขียนลงในจิตนะ เหมือนกับเรา จิตที่เจตนาที่มี ในการกระทำดี สิ่งใดที่เราทำโดยความจงใจจะ ไม่จงโดยความตั้งใจไม่ลืม ลบไม่ได้ไม่ออก เหมือนกับเราเรียนหนังสือตั้งแต่เล็กๆเนี่ยลบไม่ออกใช้ยันทุกวันเนี่ย ใครจะลบออกอ่ะฮะ เราเคยทำอะไรถ้าไปรู้เดียงสามันนี่ลบไม่ออกเลยยังจะจำได้ ไม่ว่าเรื่องดีเรื่องไม่ดี ลบไม่ออก ติดตามเราอยู่ตลอด ถ้าเราพิจารณาเรื่องนี้เราก็จะได้เห็น การทำบุญทำบาปมีจริงไหม มันก็มีมันทำแล้วไม่มีผลมันต้องมีผล ทำดีก็ต้องเป็นคนดีขึ้นมามีผลขึ้นมา เมื่อคุณหมอได้ตั้งใจ อดทนฝึกฝนเราเรียนวิชาหมอขึ้นมาก็ยังมีผลงานอยู่อย่างนี้ มันไม่ได้หมดไปตามกาลตามเวลาตามวัย วัยมันหมดไปเวลาหมดไปความรู้ไม่เคยหมด ยิ่งเราใช้เท่าไหร่ยิ่งเพิ่มขึ้นอีก ยิ่งกว้างขวางยิ่งมั่นคงไม่เคยคล่ำคล้าไม่เคยทรุดโทรม เคยตรวจดูไหมความรู้ทางหมอเคยทรุดโทรมไหมที่เราใช้ รักษาคนทุกวันทุกวัน
ไม่เคย
นั่นสมบัติของใจมันดีอย่างนี้แหละ แต่นี่แหละผล อดีต ที่เราได้ศึกษาเราเรียนมามันก็มีผลอนาคตคือเดี๋ยวนี้อนาคตของอดีต ที่เราได้รับความสุขในปัจจุบัน ความดีก็มีปรากฏขึ้นอย่างนี้เราทำดี ทีนี้เพื่อนเราคนที่ทำไม่ดีล่ะ ไม่ได้ฝึกฝนจิตในทางที่ดีล่ะ เขามีผลดีตอบแทนไหม เหมือนกับคนไม่ได้ศึกษาเราเรียนทางหมออยากเป็นหมอก็เป็นไม่ได้อยากรักษาคนก็รักษาไม่ได้ เห็นยาก็ไม่ทราบใช้อะไรทางไหนมันก็ไม่รู้จัก เห็นคนป่วยก็ได้รู้จักว่าป่วยฉะนั้นไม่ใช่ว่าโรคอะไร นะเพราะไม่ได้ฝึก เมื่อไม่ได้ฝึกก็จะมีผลงานได้ยังไง นะฮะ ก็ไม่มีผลงาน พระพุทธเจ้าพระองค์มีผลงานเพราะพระองค์ฝึก พระองค์ฝึกจิตใจสมบัติของจิตไม่มีใครลบล้างได้เหมือนกับ ความเป็นคุณหมอวิชาหมอใครจะมาลบ ได้ล่ะฮะ คุณหมอได้ฝึกไว้แล้วได้ทำไว้แล้วใครมาลบได้ล่ะ ใครมาล้างได้ล่ะ เขาจะว่าคุณหมอเป็นอย่างโน้นอย่างนี้มันก็เป็นไม่ได้เมื่อเรามีบันทึกวิชาหมอไว้แล้ว ความจริงต้องเป็นความจริง จะลบล้างโดยปากโดยอย่างอื่นไม่ได้ ธรรมมันเป็นอย่างนี้เป็นของจริงดี ให้เราเห็นได้เป็นสันทิฏฐิโก ที่เราเห็นไม่ได้รู้ไม่ได้เพราะเหตุใดเพราะเราไม่รู้ประมาณกำลังของเรา แต่เหมือนกับเราเดินมาถึงชิคาโกอยากไปรู้จักนิวยอร์กมันก็ไม่แจ้งไปจากแล้ว เราเดินมานำทางแล้วก็ศึกษามาถึงนี่เราก็ได้รู้ได้เห็น อย่างนี้แหละ การรู้จัก บุญรู้จักบาปรู้จักชาตินี้รู้จักชาติหน้า เราก็ต้องฝึกให้รู้จักชาตินี้ก่อน รู้จักปัจจุบันซะก่อนเมื่อปัจจุบันมันหมดไปแล้วมันก็เป็นอดีต อนาคตที่ยังไม่มาถึงมันก็ไม่ใช่จะเป็นอนาคตอยู่ตลอดเวลามันก็กลายมาเป็นปัจจุบัน ให้เรารู้ได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่แต่อนาคตถ้าไม่มาเป็นปัจจุบันมันก็ไม่มีปัญหา เราจะไปคิดนึกอะไร ไม่มีปัญหาในจิตใจของเราไม่ได้สร้างทุกข์สร้างเวรสร้างภัยอะไรให้เราเลยอนาคตที่ไม่มาถึง แต่อนาคตที่มันผ่านมามากลายเป็นปัจจุบัน เมื่อเราทำไม่ดีมีอยู่เป็นพื้นฐานแล้ว เหมือนกับคนไม่ได้ฝึกความดีไว้ไม่ได้ฝึกวิชาความรู้ไว้ แต่เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาอนาคตมาเป็นปัจจุบันไม่มีความรู้สร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้นั่น ในอนาคตของคนที่ไม่ได้ฝึกมันไม่ดี เราเห็นแจ้งประจักษ์อย่างนี้แหละการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเราเชื่อ การกระทำดีแต่กัน เรามีกรรมเป็นของของตน เมื่อเราเห็นอย่างนี้เราจะไปหลงเชื่อตามใคร ไม่ได้เชื่อตามใครเชื่อตามเหตุผลแห่งความจริงที่มีอยู่ ที่มันมีเหตุมีผลใครทำอย่างไรก็มีเหตุมีผลมาตามลำดับทั้งตัวเราทั้งคนอื่นทั่วไปทั้งโลกทั้งแผ่นดิน ทำไมว่าบุญไม่มีบาปไม่มี อนาคตชาตินี้ชาติหน้าไม่มีก็โทษไปได้ ทั้งที่มีอยู่ทั้งที่ปรากฏมาตามระดับระดับมาตามระดับ ไม่เห็นกาลเวลามันอยู่คงที่ มันก็เปลี่ยนไปเลยเรียกว่าวัฏฏะ ถ้าหากผลงานไม่มีแล้วเอาคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ได้อย่างไรล่ะ พระพุทธเจ้าก็นิพพานไปแล้ว ยังมีผลงานถึงเรา ยังมีการประพฤติการปฏิบัติฝึกหัดอบรมให้ได้รับความสงบได้รับความสุขได้รับความดี มาตามลำดับจะไม่มีผลงานอย่างไร ทั้งพันกว่าปีแล้วทำไมอดีตอนาคตไม่มี พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ผ่านไปแล้ว นี่ก็เป็นอนาคต เมื่อสมัยครั้งพุทธกาล อนาคตทั้งพันกว่าปีแล้วยังมีผลงานอยู่จะว่าไง ฮะ จะว่าไม่มีอนาคตยังไง ถ้าไม่มีมันก็ดับสูญไปเลยก็เป็นมิจฉาทิฏฐิที่นี่ทั้งความจริงมันมีอยู่อย่างนี้ นี่ความดีที่เราเชื่อได้ก็เหมือนกับเราได้มาอยู่ร่วมกันอย่างนี้นี่ความดีของพระพุทธเจ้าความดีคำสอนของพระองค์ ทำให้เราเป็นญาติมีชีวิตเสมอกันหมด อยู่ด้วยกันหมด รู้ความอัศจรรย์คำสอนของพระองค์ทำให้เราเป็นญาติกันได้ ไม่เป็นภัยต่อกันมาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จะว่าอย่างไรนี่ก็อาศัยที่เราเลื่อมใสในธรรมคำสอนของพระองค์เราก็เลยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ถ้าเราประพฤติปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็มีความสุขตามภาวะ ที่มีอยู่ ส่วนขันธ์ที่ข้ามค่าทรุดโทรมที่มีอยู่ ในรูปขันธ์อันนี้มันก็เป็นธรรมของขันธ์ แม้แต่พระองค์ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่มันไม่เกี่ยวเนื่องเลยจิตใจอังรีภาคชาติ ประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรม เพราะเราทราบซึ่งในจิตในใจ โดยรวมแล้ว ว่าพระธรรมนั้นย่อมประเสริฐ อำนวยผลความสุขแก่เราจริงๆผู้ประพฤติธรรม พระธรรมย่อมรักษาจริงๆเพราะฉะนั้นจึง มีความปรารถนา อยากจะ ศึกษาธรรมเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรม ได้ยินนะธรรมะอยู่ที่ไหน เราก็มีความพอใจ สละเวลาสละการงาน เพื่อธรรม เพื่อความรู้เพื่อความเข้าใจ เพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติ พื้นฐานที่เราตั้งใจนี่ถูกต้องและดีแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อจิตตั้งใจดีแล้วเจตนาดีแล้ว เป็นเบื้องต้น ก็ได้ปรากฏขึ้นแล้ว ต่อไปก็ตั้งใจศึกษา จะพูดเลยย่อๆเพื่อเป็นหลักเป็นพื้นฐานซะก่อน ทำคำสอนพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงไว้ เพื่อนำมาฝึกตัวของเราฝึกกาย ฝึกวาจาฝึกใจ นี่หลักที่มีกายก็มีแล้วในตัวของเรา วาจาคำพูดก็พร้อมแล้วจิตใจของเราก็พร้อมแล้ว การฝึกนับตั้งแต่การแสดงความเคารพ นี่ถือว่าเป็นการสำคัญในทางศาสนา เป็นรากเหง้าเข้ามูลทีเดียว ขาดความ เคารพอย่างเดียวเท่านั้นนะ ลองดู ความเชื่อฟังความที่จะปฏิบัติตามความที่จะ ฝึกฝน ให้มันเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมก็ยาก การจะทำตามก็ยากเพราะไม่เคารพ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นที่จะเคารพจำเป็นจะต้องใช้สติใช้ปัญญาว่าที่เราปฏิบัติก็ดีที่เราศึกษาก็ดีจะมีประโยชน์แก่เราแค่ไหนเพียงไรเราควรจะทราบซึ้ง ถ้ายิ่งเราทราบซึ้งความจริงข้อนี้แล้วเราความเคารพก็เป็นของง่าย การปฏิบัติก็เป็นของง่ายเพราะจิตมันน้อมไปทางไหนแล้ว มันก็เป็นการง่ายถ้าจิตน้อมไปในทางธรรมที่ส่วนดี การปฏิบัติดีก็เป็นของง่าย ถ้าจิตมันน้อมไปในธรรมส่วนไม่ดีการทำไม่ดีก็ง่ายอีกนะการทำดีก็ยาก เพราะฉะนั้นความเคารพจิตน้อมไปในทางที่ส่วนดี พิธีในทางพระพุทธศาสนา จึงมีการกราบ โดยการกราบก็เป็นการฝึกไม่ใช่กราบเฉยพร้อมด้วยสติ พร้อมด้วยจิตเลื่อมใส กราบสามครั้งก็ไม่ใช่เพียงแต่พระท่านนั่งเป็นประธานหรือคนรับรู้รับทราบเท่านั้นเองแท้จริงเรากราบระลึกคุณครั้งแรกคุณพระพุทธเจ้า ครั้งที่สองคุณพระธรรมครั้งที่สามคุณพระสงฆ์ นี่ที่เรากราบ ถึงพระจริงๆกราบพระจริงๆเราไม่ได้กราบธรรมดา เพราะฉะนั้นควรกราบด้วยความอันเคารพลึกซึ้ง นอกจากกราบแล้ว พิธีต่างๆในทางพระพุทธศาสนาที่แสดงว่าออกหน้าออกตาในการความเคารพคือนะโม จะทำพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าพระสงฆ์ไม่ว่าชาวบ้านจะต้องเคารพจะต้องตั้งนะโมขึ้น นะโมเมื่อแปลแล้วแปลกิริยานอบน้อม จิตถ้าหากกันนอบน้อม ตามมาก็คือเชื่อฟังปฏิบัติตามเลื่อมใส แสดงออกซึ่งศรัทธา เป็นพลังจิตใจให้เราได้สร้างความดีได้หลายอย่าง สามารถที่เราเลิกละสิ่งที่ไม่ดีได้ สิ่งเหล่านี้จะต้องอาศัยเป็นผู้ที่มีปัญญาที่ตรวจตรองจากการได้ยินได้ฟังเลือกไว้เตรียมพร้อมแล้ว พอสมควร เพราะฉะนั้นการอบรม ในธรรมวินัยไม่ใช่อบรมแต่เรานึกว่าดีอย่างเดียวแล้วก็ดีขึ้นมา แต่พร้อมด้วยกายก็ได้ทำให้ปรากฏด้วยพร้อมวาจาก็ได้ปฏิบัติด้วย พร้อมด้วยจิต ก็ได้ ปฏิบัติด้วย แสดงออกเพราะกายวาจาจิตนี้เกี่ยวเนื่องกันแยกกันไม่ออก ถ้าหากมีแต่จิตอย่างเดียว ไม่มีกายไม่มีวาจาแล้ว ใครจะไปรู้ว่าใครเป็นคนดีและคนไม่ดี เพราะเพียงแต่คิดนึกอย่างเดียว การเป็นภัยเป็นเวรซึ่งกันและกันได้รับความเดือดร้อนเพียงแต่จิตคิดอย่างเดียว มันก็ไม่มีเดือดร้อนเพราะมันให้ปรากฏมาทางวาจาบ้างปรากฏทางใจบ้างทางกายบ้าง เพราะฉะนั้นการฝึกก็จำเป็นจะต้องฝึกพร้อมด้วยกัน มี สิ่งที่จะฝึกที่จะเข้าถึงกายถึงวาจาถึงใจของที่มีอยู่จะกลับกลายมาเป็นธรรมนำประโยชน์มาให้ก็ต้องอาศัยสติ ถ้าสติไม่ได้ลึกมาให้จิตแต่จิตไม่มีโอกาสที่จะรู้เลย เพราะฉะนั้นสติการระลึก ศึกษาตัวของเรา เพื่อความสำรวมจะทำอะไรระลึกเข้ามานี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก นับตั้งแต่ความเคารพ ทำโดยความเคารพผู้มีความเคารพชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท บุคคลไม่ประมาทชื่อว่าเป็นผู้ฝึกสติอยู่ตลอดเวลา บุคคลผู้มีสติอยู่ตลอดเวลาชื่อว่าเป็นผู้ ภาวนาอยู่ตลอดเวลา ก็ภาวนาถ้าแปลตามที่ตัวหนังสือแล้วก็ว่าทำให้ปรากฏให้มีขึ้นมา ถ้าหากไม่มีสติแล้วอะไรมันจะมี เหมือนกับคนสติเสีย เข้าไปหาหมอมันทำอะไรก็ไม่ได้ถึงแม้จะมีความรู้มากมายมาก่อนแล้วเพราะสติไม่ดีเท่านั้นสติมันเสียเท่านั้น เลอะเทอะไปหมด แม้เกิดในตระกูลสูงก็ตามไม่มีประโยชน์ร่างกายผิวพรรณวรรณะจะ แข็งแรงหรือจะดีอย่างไรก็ตามสติเสียอย่างเดียวเท่านั้นใช้การใช้งานไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สตินี่ควรเจริญ ควรทำให้มากควรเจริญให้ยิ่ง ควรทำให้ปรากฏ เมื่อเราทำให้มากเจริญให้ยิ่งนะอภิญญายะย่อมทำให้รู้ยิ่ง สัมโพธายะให้ตรัสรู้ธรรม นิพพานายะ สามารถจะมีพลัง ตัด ระงับดับเสียซึ่งกองทุกข์คือกิเลส เพราะฉะนั้น อันอื่นไม่ดีไม่สำคัญ ขอให้สติดี เพราะสตินี้ทำมีอุปการะมาก กับความรู้ตัว เป็นคู่กันกับสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นจะภาวนาทำพิธีกราบไหว้เรียบร้อยสติ ถ้าระลึกถึงธรรมแล้วระลึกถึงความเคารพหนึ่งเราก็ทำได้เรียบร้อยได้ เพราะฉะนั้นคน มีสติ เป็นสิ่งที่สำคัญ ชื่อว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติฝึกอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่มีสติแล้วอะไรจะ ไม่ทราบสิ่งอะไรอยู่ที่ไหนเมื่อไม่เห็นแล้วเราจะฝึกได้อย่างไร ธรรมอยู่แห่งหนึ่ง จิตอยู่แห่งหนึ่ง จะฝึกกันได้อย่างไรจะพึ่งได้อย่างไร เหมือนกับคนป่วยอยู่แห่งหนึ่งยาอยู่แห่งหนึ่งหมออยู่อีกแห่งหนึ่ง จะรักษาได้อย่างไร ต้องทั้งสามอย่างนี้ไปชุมกัน ชั้นใด สติ กับธรรมกับจิต ต้องสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้น จำเป็นจะต้องรู้ตัวด้วย เราพยายาม จะนั่งจะยืนจะนอนอะไรก็เราก็ฝึกให้เรียบร้อย การทำเหล่านี้ไม่ใช่ทำเพื่อพระพุทธเจ้าไม่ได้ทำเพื่อศาสนาไม่ได้ทำเพื่อใคร ถึงแม้จะเริ่มต้นจะมีความ ไม่คล่องตัวเท่าไหร่เพราะเหตุใดเพราะจิตมันเคยคะนองตามอารมณ์เมื่อเราไม่ให้ไปเหมือนกับเด็กนี่นะ มันเคยวิ่งเคยเล่นเคยคะนองที่เราจะให้มันอยู่เฉยๆมันก็ไม่ใช่เป็นของที่จะง่ายนะ แต่เมื่อเด็กนั้นเข้าใจ ฝึกหนักเข้า นานไปนานไปก็อยู่ได้ฉันใดจิตก็เหมือนกัน ทำเห็นโทษเห็นความเหน็ดเหนื่อยไม่เห็นประโยชน์เพราะการปล่อย เห็นประโยชน์เพราะการฝึก เราทุกวันมีความเจริญก้าวหน้าเพราะการฝึก ถ้าเราไม่ฝึกแล้วเราจะทำอะไรได้เราทำอะไรไม่เป็น เราฝึกทางไหนฝึกเป็นช่างสถาปนิกก็ จิตนี่สามารถผลิตออกมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ที่เรานั่นมันล่วงไปแล้วหลายปีหลายเดือนก็ตามแต่ ความรู้ที่ฝังไว้ในจิตมันไม่ได้หมดไปด้วยไม่ได้หมดไปตามวันเดือนปีตามวัย ยังอยู่ไม่เอี่ยมพลิกเท่าไรไม่รู้จักหมด เพราะฉะนั้นจิตเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ ควรฝึกส่วนร่างกายไม่เหมือนจิตเลย อยู่นานไปเท่าไรยิ่งทรุดโทรมทรุดโทรมยิ่งทำงานกากรรมมากเท่าไรยิ่งทรุดโทรมมากจิตนี้ยิ่งฝึกดีแล้วยิ่งใช้การงานในวิชาความรู้ที่ตนฝึกแล้วยิ่งใหม่ไม่เคยหมดไม่เคยบกพร่องนะ เพราะฉะนั้นทุกคนควรฝึกจิต เราต้องการความสงบก็ฝึกให้สงบต้องการความสุขก็ฝึกให้มันมีความสุขต้องการความดีก็ฝึกในทางดี ถ้าเราไม่ต้องการสิ่งที่ไม่ดีก็พยายามฝึกละ เราต้องฝึกกันทั้งนั้น ให้เป็นเองไม่ได้พระพุทธเจ้าทรงได้เพราะการฝึก เรียกว่าสร้างบารมี อริยสาวกทั้งหลายได้เพราะการฝึก การฝึกไม่จำเป็นจะต้องอยู่กับครูบาอาจารย์ตลอดเวลา เมื่อเรารู้เข้าใจว่ากายของเราก็มีอยู่ จิตของเราก็มีอยู่ทุกเวทนาก็มีอยู่ เมื่อทุกมีอยู่แล้ว ที่จะทำให้สุขมันก็มีอยู่ เราก็เคยได้รับความสุขมาบ้างเหมือนกัน เคยความสงบเคยมีความสุขเนี่ยความสุขก็มีอยู่ในตัวของเราไม่ใช่ว่ามีแต่ทุกข์แต่ส่วนเดียว หรือไม่ใช่แต่ สุขส่วนเดียวทุกข์มันก็มีสุขเมื่อเป็นเช่นนี้เราต้องการทางไหนเราก็ต้องฝึกพยายามแก้ไขที่เหตุปัจจัยที่ได้ความสุข มาจากความสงบมาการฝึกจิตตั้งความเพราะฉะนั้น เมื่อจิตของเราน้อมไปเพื่อการฝึกแล้วพยายาม สร้างความดี พอดีพองามให้สบายขึ้นมาแม้แต่เรานั่งอยู่อย่างนี้ก็อย่า บังคับจนอึดอัดอย่าเพ่งจน ขาดความสบายความเบิกบานในจิตในใจ เราต้องทำใจให้เบิกบานในธรรม ยินดีในธรรม ท่านบอกว่าการยินดีในธรรมชนะเสียซึ่งการยินดีทั้งปวง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างความ สบายด้วยสร้างความเย็นใจสร้างความดีด้วย เมื่อเรานั่งด้วยความดีจิตใจผ่องใสสบายด้วย นี่แล้วมันก็เป็นกำลังอย่างหนึ่ง ระลึกถึงความดีที่เราทำ เมื่อได้รับความสงบได้รับความสุขเราก็รู้สึกตัวขึ้นมาโอ้ความสุขอยู่ตรงนี้เองเราเที่ยวหานึกว่าสุขเพราะอย่างโน้นอย่างนี้หา มาตั้งแต่น้อยจนบัดนี้หาอยู่จะหาแต่ความสุข แต่ที่ความสุขที่แท้จริงไม่ต้องหาเลย เพียงแต่เราปล่อยวางอารมณ์สบายระลึกคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นอารมณ์ไว้ในใจหรือดูลมหายใจเข้าออกพุทโธ คอยปล่อยวางให้สงบละเอียดตามลำดับมันก็ได้ความสุขเพียงพอเหน็ดเหนื่อยอะไรก็หายไป ถ้าเราอยากจะรู้จักว่าความ การภาวนามีสติทำจิตให้สงบนี่มี ความดีอย่างไรมีประโยชน์แค่ไหนเพียงไร